กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลติดตามผลกระทบต่อแหล่งน้ำบาดาล กรณีทำนบดินชั่วคราวของการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำท่าถั่ว ตำบลบางกรูด อำเภอท่าโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เกิดการพังทลายทำให้น้ำเค็มจากแม่น้ำบางปะกงไหลทะลักเข้าคลองประเวศบุรีรมย์และคลองสาขา ส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำ พืช รวมถึงน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปา ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ศึกษาสำรวจและประเมินผลกระทบต่อแหล่งน้ำบาดาล ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจำนวน สาม อำเภอ ประกอบด้วย บางส่วนของอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอบ้านโพ และอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา และจะเร่งฟื้นฟูบ่อน้ำบาดาลที่ได้รับผลกระทบ ภายใต้โครงการศึกษาสำรวจเพื่อประเมินผลกระทบต่อแหล่งน้ำบาดาลจากสถานการณ์น้ำเค็มรุกล้ำ กรณีทำนบดินชั่วคราวของการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำท่าถั่วเกิดการพังทลาย โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ใช้น้ำประปาภูมิภาคในการอุปโภคบริโภค มีเพียงบางส่วนใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำสำรอง ปัจจุบันยังไม่พบว่าส่งผลกระทบต่อน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค ประชาชนยังมีน้ำประปาใช้อย่างเพียงพออยู่ สำหรับการตรวจวัดคุณภาพน้ำบาดาลเบื้องต้นในพื้นที่อำเภอบ้านโพ พบค่าการนำไฟฟ้าอยู่ในช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร และคลอไรด์อยู่ในช่วง สี่ร้อยยี่สิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร ส่วนพื้นที่ตำบลบางกะไห และตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา พบค่าการนำไฟฟ้าอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันห้าร้อยยี่สิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร และคลอไรด์อยู่ในช่วง สองร้อยสี่สิบ ถึง เก้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำบาดาลที่จะใช้บริโภคได้ ค่าคลอไรด์มีเกณฑ์กำหนดเหมาะสม สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร เกณฑ์อนุโลมสูงสุดไม่เกิน หกร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร บ่งชี้ว่าน้ำบาดาลบริเวณดังกล่าวมีคุณภาพกร่อยเค็ม ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการบริโภค สำหรับในบ่อน้ำบาดาลที่มีค่าการนำไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ยังสามารถนำมาใช้ในการอุปโภคได้ ทั้งนี้ ผลที่ได้จากการสำรวจดังกล่าวจะนำไปใช้เป็นข้อมูลสำหรับวางแผนในการลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำบาดาล แล้วนำไปวิเคราะห์คุณภาพในห้องปฏิบัติการ เพื่อประเมินผลกระทบต่อคุณภาพน้ำบาดาล และกำหนดแนวทางการฟื้นฟู โดยจะเร่งเป่าล้างทำความสะอาดบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สามสิบ บ่อ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อนต่อแหล่งน้ำบาดาล และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน